เปโตลอซู หัวใจแห่งขุนเขา เส้นทางเดินป่าที่เต็มไปด้วยความสวยงามและอันตราย ธรรมชาติอันแปรปรวนยากจะคาดเดา ได้มอบบททดสอบจิตใจของนักเดินทาง ทริปนี้ผมจะพาไปลุยป่าฝน ชมความสวยงามของน้ำตกเปโตลอซูในอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก หนึ่งในเส้นทางเดินป่าหน้าฝนที่มีทั้งความชุ่มฉ่ำและความสวยงามของน้ำตกรูปหัวใจเป็นจุดหมายปลายทาง พร้อมทั้งฝ่าพายุฝนขึ้นพิชิตยอดดอยมะม่วง30,000ที่ทั้งสวยงามและอันตรายไปพร้อมกัน ผมออกเดินทางมาที่อำเภออุ้มผางในจังหวัดตาก โดยมีจุดหมายอยู่ที่น้ำตกเปรโตลอซู ซึ่งก็เป็นเวลาอันยาวนานกว่า 11 ชั่วโมง ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถตู้ พอฟ้าเริ่มสว่างขึ้นมาก็เปิดเผยให้เห็นทิวทัศน์อันสวยงามของสองข้างทาง ธรรมชาติยามเช้านอกหน้าต่างรถ ช่วยปลุกให้ผมตื่นขึ้นมานั่งชมอย่างตื่นตาตื่นใจ เราเดินทางมาถึงที่คำสิงโฮมสเตย์ในเวลาประมาณ 7 โมงเช้า เพื่อพักกินข้าวกัน และก็เตรียมตัวนั่งรถสองแถวต่อไปยังบ้านกุยเลอตอ ที่เป็นจุดเริ่มเดินของเส้นทางนี้ ซึ่งก็อยู่ห่างออกไปอีกกว่า 70 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งตลอดระยะเวลา 3 วัน 2 คืนในการเดินทางครั้งนี้ เราก็ได้คำสิงโฮมสเตย์มาช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ ตลอดทริป ทั้งเรื่องอาหารการกิน การเดินทาง ตลอดไปจนคนนำทางและลูกหาบด้วย ผมเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกหลงใหลในจังหวัดตากแห่งนี้มานาน แต่ก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เดินทางมาที่นี่เป็นครั้งแรก ผมหลงใหลในธรรมชาติที่ยังคงความดิบ ความสมบูรณ์ของที่นี่ ซึ่งมันก็ทำให้จังหวัดตากเป็นหนึ่งหมุดหมายในหมู่นักนิยมไพร มีเส้นทางเดินป่าหลากหลายเส้นทาง และวันนี้ผมก็ได้เดินทางมายังหนึ่งในเส้นทางที่ผมใฝ่ฝันมานาน อย่างเส้นทางไปยังน้ำตกเปรโตลอซู และยอดดอยมะม่วง30,000ที่เรากำลังมุ่งไป
ไมโครโนไม่หวานครับ แล้วก็ไม่แดกด้วย
ทริปนี้นับเป็นทริปที่ใช้เวลาในการนั่งรถกันอย่างยาวนานจริงๆ เพราะไม่เพียงแค่ 11 ชั่วโมงบนรถตู้ที่มายังอุ้มผางเท่านั้น แต่ยังต้องนั่งรถสองแถวของชาวบ้านเข้าไปยังจุดเริ่มเดินที่บ้านกุยเลยต่ออีกเกือบๆ2 ชั่วโมง แต่ก็ด้วยความสวยงามของธรรมชาติสองข้างทางที่เราเดินทางผ่าน มันจึงทำให้การนั่งรถชมวิวทิวทัศน์ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดเส้นทาง กลับกลายเป็นหนึ่งในความเพลิดเพลินของการเดินทางครั้งนี้ไป เรานั่งรถมาถึงยังจุดเริ่มเดินที่บ้านกุยเลอตอ ในบรรยากาศที่ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝน และมันก็ไม่ผิดไปจากที่ผมคาดไว้ เพราะฝนเริ่มโปรยปลายลงมาตั้งแต่ยังไม่เริ่มเดินกันเลย
ตอนนี้ก็ถึงจุดเริ่มเดินแล้วนะ ฝนพรำลงมาแล้วนะ เราจะเริ่มแล้วนะ
ผมเริ่มออกเดินท่ามกลางบรรยากาศฝนพรำซึ่งก็แน่นอนว่าเส้นทางที่เดินก็เต็มไปด้วยความทุลักทุเล เส้นทางในช่วงแรกเราต้องเดินเท้าไปยังจุดตั้งแคมป์เป็นระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร โดยต้องเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางชนบทภายในหมู่บ้านที่สองข้างทางถูกรายล้อมไปด้วยพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านเป็นทิวทัศน์ที่นับว่าแปลกตาอยู่เหมือนกันสำหรับการเดินป่าแต่ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่สวยอีกเส้นทางหนึ่งเลย และถึงแม้ระยะทางไปยังจุดตั้งแคมป์จะไม่ได้ไกลมากสักเท่าไหร่ แต่มันก็เต็มไปด้วยความทุลักทุเล เพราะต้องเดินตัดลำธาร ลุยน้ำลุยโคลน ไปท่ามกลางบรรยากาศของฟ้าฝนที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงอย่างง่ายๆเลย
ฝนยังไม่หยุดเลยนะ
ท่ามกลางบรรยากาศฝนพรำที่สร้างความยากลำบากให้กับการเดินทางเช่นนี้ แต่อีกด้านหนึ่งของเหรียญมันก็คือฤดูกาลที่สวยงามที่สุดของการมาเที่ยวชมน้ำตกเปรโต๊ะลอซู หรือน้ำตกรูปหัวใจที่เป็นจุดหมายในการเดินทางครั้งนี้ ที่หลายๆ คนยอมละทิ้งความสะดวกสบาย เพื่อแลกมาซึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำและการได้ชื่นชมความงามของน้ำตกนี้สักครั้ง ธรรมชาติอันมีชีวิตชีวาในฤดูฝนช่างเป็นสิ่งที่เย้ายวนใจสำหรับนักเดินทาง ซึ่งเมื่อก่อนฤดูฝนดูเหมือนจะเป็นช่วง low season ที่หลายคนไม่ค่อยอยากเดินทางไปไหนสักเท่าไหร่ เพราะมันค่อนข้างลำบาก เดินทางไปไหนก็ไม่ค่อยสะดวก มีแต่ความเฉอะแฉะเปียกปอนไปหมด แต่ช่วงหลังๆมานี้ดูเหมือนมันจะกลับกัน ฤดูฝนกลับกลายมาเป็นฤดูกาลที่หลายคนเฝ้ารอเพื่อที่จะได้ออกเดินทางอีกสักครั้ง ข้อเสียต่างๆ ดูเหมือนจะถูกละเลยไป เพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งการชื่นชมกับธรรมชาติอันมีชีวิตชีวา ได้ดื่มด่ำกับความชุ่มชื่นของฤดูฝน อย่างที่เส้นทางนี้กำลังนำพาผมมาอยู่ที่นี่ในตอนนี้
ดูทางนะ พอ ทุกน้ำ ลุยโคลน มีหมด โอ้ย
เรามาถึงแคมป์ในสภาพที่ชุ่มฉ่ำไปทั้งตัว ซึ่งจุดตั้งแคมป์ของทริปนี้ก็อยู่ใกล้ลำธารซะด้วย นับเป็นทำเลที่ดีทีเดียว มันอาจจะฟังดูเนิร์ดๆหน่อย แต่มันเป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งของผมเลย กับการได้มาตั้งแคมป์นอนริมลำธารในป่าแบบนี้ มันให้ความรู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่ในหนังของอาหลอง หรือ feel แบบนวนิยายผจญภัยในป่าอย่างเรื่องเพชรพระอุมาที่ผมชื่นชอบ ทริปนี้ก็ได้สมใจอยากสักที หลังจากที่จัดการกับภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้ว ผมก็ชั่งใจอยู่นานว่าจะเดินไปชมน้ำตกในวันนี้เลยดีหรือเปล่า แต่ด้วยฟ้าฝนที่เป็นใจประจวบกับเวลาที่ยังพอมีเหลือ ก็เลยตัดสินใจไปกันต่อ ก่อนที่จะมืดค่ำลงเสียก่อน เราออกเดินไปชมน้ำตกรูปหัวใจ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดตั้งแคมป์ไปประมาณ 2 กิโลเมตร พร้อมกับลุงลูกหาบชาวกะเหรี่ยงของคำสิงโฮมสเตย์ที่ช่วยนำทางพาเราไป ซึ่งในเส้นทางเดินป่าของน้ำตกเปโต๊ะลอซูนี้ เราจำเป็นต้องมีคนนำทางพาไปด้วยตลอด เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเอง เพราะที่นี่นับเป็นป่าของชุมชนที่มีการบริหารจัดการกันภายในวิสาหกิจชุมชนของเขาเอง ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ใดๆ อันที่จริงแล้วเส้นทางที่เราต้องเดินกันในวันพรุ่งนี้ก็สามารถตัดผ่านลงมาชมน้ำตกได้อยู่แล้ว ซึ่งอาจจะไม่ต้องเสียแรงเพิ่มมากเท่าวันนี้ที่เรามากัน แต่ใครมันจะไปรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เพราะฟ้าฝนที่ยากจะคาดเดาอาจไม่เป็นใจเท่าตอนนี้ บางทีคงไม่มีเวลาไหนที่มันจะพร้อมไปกว่าเวลานี้ได้อีกแล้ว ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ผมก็ได้มายืนอยู่ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ของน้ำตกเปรโต๊ะลอซูจนได้
มึงถ่ายอะไรคลิป
วิดีโอ
วิดีโอ กูต้องทำท่าอะไร
วันที่ 2 ของการเดินทาง ผมเตรียมตัวออกเดินขึ้นไปพิชิตยอดดอยมะม่วง30,000กับสภาพอากาศที่ไม่สามารถคาดเดาได้เช่นเคย ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถบอกได้เลยว่าเดินขึ้นไปแล้วฟ้าจะเปิดให้เราเห็นวิวหรือเปล่า แต่รสชาติของการเดินทางมันก็คงแบบนี้แหละ
เริ่มก็ชันเลยนะครับ วันนี้ขึ้นยอดมะม่วง30,000นะ ไป
เส้นทางที่เดินกันในวันนี้ส่วนมากจะเป็นทางชัน เราต้องเดินกันประมาณ 7 กิโลเมตรไปยังยอด 30,000 ซึ่งชื่อดอยมะม่วง 30,000 เองก็ยังเป็นสิ่งที่คลุมเครืออยู่เหมือนกันว่ามันมาจากอะไรกันแน่ ไม่มีใครรู้ที่มาที่แน่ชัด กระทั่งลูกหาบที่เป็นคนในพื้นที่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน คงต้องปล่อยให้เป็นความลึกลับของสถานที่นี้กันต่อไป อากาศในวันนี้ค่อนข้างเย็นสบายเลย แถมฟ้ายังเปิดพอให้เดินได้อย่างสบายใจหน่อย ผมได้แต่ภาวนาขอให้สภาพอากาศเป็นแบบนี้จนถึงยอด 30,000 เลยก็คงจะดี เราจะได้เห็นวิวของน้ำตกรูปหัวใจจากหลายๆมุมมอง เพราะมันถือเป็นพระเอกของเส้นทางนี้เลยก็ว่าได้ แต่ก็ดีใจได้แค่แป๊บเดียวจริงๆ เพราะฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง ตอนเด็กๆ ผมเคยสงสัยว่าทำไมพ่อถึงชอบพาครอบครัวของเราไปเที่ยวในฤดูฝนจัง ทั้งๆที่เดินทางก็ลำบาก เที่ยวไหนก็ไม่ค่อยจะสะดวก และเส้นทางที่ไปก็จะเป็นแนวออฟโรดที่เพิ่มความลำบากให้กับการเดินทางมากขึ้นไปอีก แต่พอเติบโตขึ้น ได้ผ่านฤดูฝนมาหลายครั้งขึ้น ผมก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมฤดูฝนถึงน่าหลงไหล เพราะมันไม่มีธรรมชาติในฤดูไหนที่จะสดชื่น และมีชีวิตชีวาได้เท่าฤดูนี้ได้อีกแล้ว ฤดูที่ถูกรายล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียว ที่ทำให้จิตใจรู้สึกสงบและได้ผ่อนคลาย มันเป็นฤดูที่ฮีลจิตใจได้ดีที่สุดสำหรับผม รู้ตัวอีกที ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลงไหลในการเดินทางในฤดูฝนไปเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศบนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยสายหมอก ซึ่งก็ต้องรอจังหวะที่หมอกคลาย จึงจะสามารถเห็นวิวได้ และยิ่งเดินไต่ระดับความสูงขึ้นไปมากขึ้นเท่าไหร่ สายหมอกก็จะยิ่งบดบังทัศนวิสัยในการมองมากขึ้น ระหว่างทางที่เดินขึ้นไป ผมได้พบเจอหลายคนที่เดินสวนลงมา ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าด้านบนแทบจะมองไม่เห็นวิวอะไรเลย บางคนก็ไปจนถึงยอด 30,000 ได้ แต่หลายคนก็เลือกที่จะหยุดอยู่ที่ยอด 15,000 และไม่ได้ไปต่อ เพราะสภาพอากาศที่มันเลวร้ายเกินไป บางทีการดันด้นไปต่ออาจจะเสียเวลาเปล่า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผมต้องครุ่นคิดไปตลอดเส้นทาง ผมเดินขึ้นมาถึงยอด 15,000 และแวะพักกินข้าวกลางวัน ก่อนที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับเส้นทางข้างหน้าต่อดี เพราะทั้งลมทั้งฝนก็ดูไม่มีทีท่าจะเบาลงเลย ซึ่งในการตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือไม่นั้น ก็ไม่ได้แปลว่าการเดินทางครั้งนี้จะสำเร็จหรือล้มเหลว เพราะการเดินทางที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องมาหวังผลเช่นนั้น และผมก็ไม่เคยคาดหวังกับการเดินทางในลักษณะแบบนั้นด้วย แต่ละคนต่างก็มีเหตุผลและข้อจำกัดของตัวเอง และเมื่อผมทบทวนกับความรู้สึกของตัวเองดีๆแล้ว ผมก็ได้คำตอบว่าควรเดินต่อไป เพราะไม่อาจจะละทิ้งต่อความรู้สึกที่มันค้างคาใจแบบนี้ไปได้อย่างง่ายๆ การออกเดินต่อของผมไม่ได้หวังเพื่อพิชิตสิ่งใดนอกเหนือไปจากใจของตัวเอง ซึ่งก็ยอมรับว่าผมออกเดินไปทั้งที่ยังหวาดกลัวอยู่ ความคิดที่จะหันหลังกลับมันมีอยู่ในทุกๆการก้าวเดิน และมันย่อมง่ายกว่าการไปต่อมาก ซึ่งหากยอมหันหลังกลับมันอาจยับยั้งความกลัวที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ได้ก็จริง แต่สุดท้ายผมคงต้องมารู้สึกเสียดายทีหลังอย่างแน่นอน ซึ่งหลายครั้งที่ผมใช้ความรู้สึกแบบนี้ตัดสินใจทำหลายๆเรื่องในชีวิต เพียงเพราะไม่อยากมานั่งเสียดายในภายหลัง เส้นทางช่วงสุดท้ายที่ผมต้องพบเจอ มีทั้งพายุฝนและลมแรง จนบางครั้งต้องหยุดนั่งลงเพื่อไม่ให้ร่างกายโต้ลมจนกว่ามันจะสงบลง บางช่วงก็แทบจะคลานขึ้นเนินไป ผมออกเดินไปตามจังหวะของตัวเอง จนสุดท้ายผมก็สามารถขึ้นมาถึงยอด 30,000 ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ ท่ามกลางสภาพอากาศที่ปิด จนไม่สามารถมองเห็นอะไรได้อย่างที่หลายคนบอกไว้ แต่ผมได้ก้าวข้ามความรู้สึกบางอย่างในจิตใจ และผมก็เฝ้ารอเวลาที่ธรรมชาติจะมอบรางวัลให้กับความพยายามในครั้งนี้ วันสุดท้ายของการเดินทาง เราก็ยังต้องเดินกลับท่ามกลางสายฝนอีกอยู่ดี เป็นทริปที่เรียกได้ว่าชุ่มฉ่ำตลอดเวลา ตั้งแต่ก้าวแรกยันก้าวสุดท้ายกันเลยทีเดียว ผมบอกลากับน้ำตกรูปหัวใจ บอกลากับขุนเขาในม่านหมอก และจดจำในทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในทุกๆความรู้สึกที่ผ่านเข้ามา ผมคงจะคิดถึงที่นี่ไปอีกนานเลยทีเดียว